โอ้ แม็ก เขาตัดสั้นขนาดนี้เลยเหรอ ตัดใบข้าวนะ เขาตัดสั้นขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เขาตัดสั้นแบบนี้มันเกิดไหมเนี่ย เหรอ ใช่ไหม โอ้ ดูครับ ตัดใบข้าวครับ โอ้โห ตัดสั้นจัดเลยอะ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปให้วัวบ่ โอ้โห ตัดเกือบจำดินน่ะ ดูครับ เหลือแต่ตอแค่นี้นะ พาเดินดูครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับว่าตัดสั้นมากเลย ตอนนี้หญ้าน่าจะสูงกว่าข้าวครับ ก็เลยตัดออก แม็ก ตัดแล้วมันจะสวยเหมือนเดิมไหมนี่
สวย สวย เริ่มขึ้นเลย
บ่ อ๋อ มันกี่วันมันขึ้นนี่ 2 วัน 3 วันได้ไหม
นี่วันเดียว
อ๋อ วันเดียว อ๋อ นี่เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม ทางนู้นตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วบ่ อ๋อ อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว อ๋อ ทางนี้เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเหรอ
นั่นเมื่อวานก่อน
อ๋อ อันนี้เมื่อวานก่อน เออ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วดิ ดูว่า เออ ยอดออกแล้วครับ นี่นะ โอ้ ตัดจำรากเลยครับ พี่น้อง สุดจัดอะ นี่ครับ เขาต้องตัดแบบนี้นะ จำๆ แบบนี้เลย มิดรากมิดโคนเลยครับ ขึ้นสวยเหมือนเดิม แกว่างั้นครับ เดี๋ยวไม่รู้ต้องดึงน้ำใส่ไหม ว่าจะตัดหญ้าครับ โอ้โห สวยจัดเลย ตัดข้าว ใส่ข้าวครับ